กระดาษมันน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยยกกระดาษ ถ้าใคร ไปอ่านออนไลน์ก็อาจจะ กลัวจะถูกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะจริงแล้ว จริงๆแล้วมัน มันมีข้อแตกต่างกันเยอะนะฮะระหว่างหนังสือพิมพ์ออนไลน์กับหนังสือพิมพ์กระดาษ ก็คือหนังสือพิมพ์ ออนไลน์เนี่ยมันอัปเดตได้ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในขณะที่พิมพ์กระดาษเนี่ยบางฉบับวันหนึ่งพิมพ์หนเดียว นะครับก็คืออัปเดตหนเดียวนะฮะ ถ้าบางฉบับมีหลายกรอบนะครับก็อาจจะพิมพ์หลายหนอัปเดตได้หลายหน นะฮะ แต่ว่า คนรุ่นใหม่เนี่ยถ้าไปคุ้นเคยนะคนรุ่นใหม่เรื่อยๆเนี่ยตั้งแต่เรียนประถมมัธยมมาเนี่ยก็ใช้คอมพิวเตอร์มาตลอดก็คุ้นเคยกับการหาข้อมูลแบบอะไรก็อยู่กับคอมพิวเตอร์ตลอดเพราะฉะนั้นความคุ้นเคยเนี่ย ก็จะคุ้นเคยกับกับการอ่านบน บนเครื่องคอมหรือบน device คือแทนที่จะเป็นกระดาษนะครับ เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่มาคนรุ่นเก่าซึ่ง ยังติดกับการอ่านหนังสือพิมพ์กระดาษเนี่ยก็ก็จะ คนรุ่นเก่าค่อยๆหายไปคนรุ่นใหม่มานะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ ที่ทำให้หนังสือพิมพ์ กระดาษเนี่ยค่อยๆหายไปนะครับตอนนี้เนี่ยถ้ามาดูจาก แผนที่โลกนะครับมันจะถ้าไปดูกลับไปนิดนึงเราจะเห็นว่าที่ ที่ยัง ที่ยัง เขียวๆอยู่นะฮะตรงนั้นคือประเทศจีนนะครับ ตอนนี้มีประเทศที่จริงแล้วผมไม่แน่ใจว่าอินเดียหรือเปล่า คือคือตาม ตามข้อมูลของ สมาคมหนังสือพิมพ์โลกนะครับก็จะบอกว่าประเทศที่มีอัตราการเติบโตของหนังสือพิมพ์กระดาษเนี่ย ที่ยังโตอยู่นะครับนะก็มีอยู่ไม่กี่ประเทศนะ ประเทศนึงก็คือจีนนะครับรองรองมาก็อินเดีย นะครับสองประเทศนี้เป็นเป็นสองประเทศที่ ที่การเติบโตของหนังสือพิมพ์กระดาษเนี่ยยัง ยัง สูงอยู่นะครับนั่นก็เพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องการ เข้าถึงนะเพราะว่าคน จีนเนี่ยมี จำนวนมากนะพันกว่าล้านคน นะครับอินเดียก็ใกล้ๆกับพันล้านคนเนี่ยนะเพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าคนจีนรุ่นใหม่เนี่ย หรือว่ามีคนบอกโอ้จีนนี่เจริญก้าวหน้าไปเยอะนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าไอ้ที่ก้าวหน้ามันก็กระจุกอยู่ตามเมือง เมืองใหญ่ๆนะครับเมืองใหญ่ๆก็ สักเอาเยอะเอาแบบเต็มที่ไปเลยเมืองใหญ่ก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมือง นะครับ สิบถึงยี่สิบ เมืองเนี่ยแต่ละเมืองเนี่ยเต็มที่ก็ได้ยี่สิบ